มาแล้วครับพี่ nigata รุ่น สองสองหก โรตารี่ สาม ระบบพี่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะจากเดิม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ วันนี้มาเป็นพิเศษพี่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์พี่นะราคาก็ไม่แพงพี่ ทั้งหมดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ เรามาดูข้อมูลของโรตารี่สามระบบยี่ห้อ nigata ดูนะพี่นะว่าใช้งานได้ดีขนาดไหนวิธีการใช้งานนะพี่นะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทพี่ก็จะได้ โรตารี่สามระบบนะพี่นะตัวนี้ยี่ห้อ nigata นะพี่นะ เป็นหลักพี่ตัวที่แถมให้ก็เป็นบล็อกไอว่าพี่ตัวนี้ตามท้องตลาดอยู่ที่สี่ร้อยบาทเรามาแถมให้โดยตรงพี่ตัวนี้การใช้งานก็ไว้ใช้กับเกี่ยวกับรถนะพี่นะ ใช้ก็ไม่ยากพี่แค่ แค่อย่างนี้พี่แล้วก็ปรับซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะพี่นะ เบอร์ใหญ่ที่สุดก็คือเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะใหญ่ที่สุดก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดอันนี้ตามท้องตลาดอยู่ที่สี่ร้อยบาทวันนี้เรามาแถมให้เป็นพิเศษนะพี่นะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทตัวที่แถมให้คือตัวนี้พี่ นี้เป็นดอกเจาะปูนนะพี่นะมีตั้งแต่เบอร์หก เบอร์แปดแล้วก็เบอร์สิบเราให้สามดอกพี่ อันนี้ดอกแยกปูนนะพี่นะ เอาไว้แยกปูนพี่เราให้อีกสองดอกพี่ดอกใหญ่ อันนี้หัวสว่านนะพี่นะหัวสว่านที่เวลาเจาะเหล็กพี่ก็เปลี่ยนหัวสว่านนะพี่นะ นี้เป็นของ สว่านสามระบบนะพี่นะ ยี่ห้อ nigata นะพี่นะของแท้พี่เจแปนนะพี่นะ ตัวนี้ปรับซ้ายขวาอยู่ตรงนี้พี่ซ้ายขวาอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงดูนะพี่นะ อันนี้คือเจาะปูนนะพี่นะถ้าเจาะเหล็กปรับอันนี้พี่ ปรับตรงนี้พี่นะเจาะเหล็ก แยกปูนปรับมาสุดท้ายเลยพี่ อ่าแยกปูนปรับตรงนี้พี่ ถ้าแยกปูนตรงนี้จะไม่ขยับนะพี่นะ ตรงนี้ปรับซ้ายขวาพี่อ่ะมาดูปรับซ้ายขวาดูนะพี่นะ ปรับซ้ายขวาตรงนี้พี่ดู อ่าปรับซ้ายขวา อันนี้ถ้าพี่จะเปลี่ยนหัวก็กดพี่นะกดลงไปนะครับผม กดแล้วก็ออกเลยพี่ แค่กดนี้นะพี่ดึงออกแค่นั้นก็จบพี่นะก็เปลี่ยนเป็นหัวดอกเจาะเหล็กได้พี่ แค่นี้ครับผมง่ายครับ อันนี้คือตัววัดระยะนะพี่นะเวลาอันนี้เป็นตัววัดระยะนะพี่นะอ่ะ เดี๋ยวผมจะแยกปูนให้ดูก่อนนะพี่นะอ่ะใส่หัวเจาะเหล็กไปแยกก่อนครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะแยกปูนให้ดูนะพี่นะแยกปูนนะพี่นะปรับตรงนี้พี่อ่ะเดี๋ยวผมแยกให้ดูพี่ดู ยักปูนนะพี่นะอ่ะปูนนะพี่เอาออก เอาดอกเจาะปูนไหม อันนี้ดอกเจาะปูนพี่ยัดเข้าไปเลยครับผม อ่ะดอกเจาะปูนพี่ อันนี้ก้นคอนกรีตนะพี่นะอ่ะเอาเจาะตัวนี้ก่อนพี่ดูเจาะปูนปรับมานี่พี่ ปรับออกพี่กดหนีนะพี่เลยเวลาออก พี่เจาะพี่ก็ปรับมาอีก ปรับเข่าครับผม เวลาออกพี่ปรับมานี่เด้อ บอสะใจพี่มาบ้าเบิ้งตัวนี้เลยพี่ เอาของจริงนะพี่ อ่ะเอาออกปรับนี่ออกง่ายครับพี่ นี่เป็นยี่ห้อ nigata นะพี่เด้อของแท้ญี่ปุ่นครับผมอ่ะ เบิ่งพี่เจาะไม่เปลี่ยนหัวพี่ อ่ะกดดึงออกครับผมอ่ะเอาดอกเจาะ นี่ดอกดอกเจาะใหม่นะพี่เนาะใส่เข้าไปครับผม อันนี้ดอกเจาะใหม่พี่อ่ะใส่ แค่หมุนแค่นี้พี่จับได้ถึงสิบ สิบสามมิลพี่ อ่ะหมุนให้แน่นครับผม เดี๋ยวผมเจาะใหม่ให้เบิ้งเลยครับผม เจาะใหม่เจาะเล็กปรับมานี่พี่เด้อ นี่ก่อน เจาะใหม่ รับเจาะใหม่นะพี่เด้อ อ่ะครับผมเบิ้งเลยครับผม นี่คือสุดยอดของโรตารี่สามระบบยี่ห้อ nigata นะพี่เด้อตัวนี้มาใหม่ล่าสุด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์พี่เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนได้หมดพี่ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทรวมส่งเก็บปลายทางนะพี่เด้อ อ่ะลูกค้าท่านใดสนใจแจ้งซื้อที่อยู่พี่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ของแท้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ